สวัสดีค่ะ มาติดตามการพยากรณ์อากาศบริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พยากรณ์อากาศวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าตั้งแต่ วันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงวันที่ 10 ถึง 15 สิงหาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง สำหรับเกษตรกรขอให้กักเก็บสำรองน้ำเพื่อการเกษตรไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน